สวัสดีครับผมพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูเตารีดของยี่ห้อ Philips นะครับ ตัวนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าไอ้น้ำไม่ค่อยออกนะครับผมไอ้น้ำออกแต่ว่ามันออกไม่แรงเหมือนแต่ก่อนนะครับรู้สึกได้เหมือนออกเบาๆนะครับออกฟีดฟีดฟีดนิดๆนะครับแต่ออกไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนี้พอฉีดใช่ไหมครับพอกดไอ้น้ำตัวนี้นะครับ เขาก็จะพุ่งไปอย่างแรงเลยนะครับแต่อันนี้ออกแบบวีดวีดอย่างเงี้ยครับเหมือนเหมือน อะไรเขาไปอุดตันในเตารีดอย่างเงี้ยครับลูกค้าว่านะครับ เนี่ย ไอ้น้ำก็ออกนะครับแต่ได้ยินไหมครับเสียงวีด เนี่ย ปั๊มทำงานนะครับเสียงปั๊มทำงานปกติ เนี่ยครับมันจะได้ยินเสียงแบบ เนี่ยครับแบบนี้นะครับเวลาเรากดไอ้น้ำทุกครั้งนะครับจะได้ยินเสียงวีด วีดเหมือนเขาแบบว่า อยากจะออกมาเต็มที่นะครับแต่ออกไม่ได้นะครับคิดว่าน่าจะเป็น ที่ตัวตันนะครับตะกันข้างในแน่นอนนะครับอาจจะตันนะครับ เห็นมีรอยแดงๆนะครับเห็นไหมครับเป็นเม็ดแดงๆนะครับ อยู่ในช่องนี้นะครับมีเม็ดแดงๆอะไรไม่รู้นะครับ สองสาม จุดอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองถอดดูนะครับว่าจะเกิดจากอะไรนะครับต้องถอดที่ตัวเตานะครับอันดับแรกนะครับไล่ที่ตัวเตาก่อนนะครับ ก็น่าจะ ตันนะครับผมคิดว่าต้องมีอะไรไปอุดตัน รูไอ้น้ำออกแน่นอนนะครับหลังจากที่ผมถอดออกมานะครับถอดฝาครอบถอด อะไรต่างๆออกมานะครับในฝาครอบนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับถอดออกมานะครับฝาครอบนะครับแล้วผมก็มาเช็คดูนะครับ ตัวแผ่นฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ตรงนี้นะครับ คิดว่า ตัวสีแดงๆที่เราเห็นกันนะครับที่อยู่หน้าเตารีดนะครับน่าจะเป็นพวกอ่า อ่ายางประเก็นพวกนี้ครับหล่นลงไปอัดอยู่ในช่องรูนะครับช่องรูต่างๆตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับยังมีอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับไม่ไม่ถือว่าส่งผลนะครับที่ที่ผมมาเช็คดูนะครับก็ลองเป่าดูก็ออกปกตินะครับทั้งสองรูเลยนะครับทั้งรูนี้ และรูนี้นะครับออกทั้งสองรูเลยนะครับส่วนตัวที่มีปัญหานะครับผม ส่วนตัวที่มีปัญหาก็คือ ตัวสปริงตรงนี้นะครับ สปริงที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ มันค้างนะครับผมพอค้างแล้วทีนี้ทำให้ตัวยางอุดน้ำเนี่ย เขาวิ่งลงมามันค้างอยู่ประมาณนี้ เปิดแค่ครึ่งวาล์วนะครับ แล้วเหมือนวาล์วน้ำอย่างเงี้ย เหมือนวาล์วน้ำเปิดอยู่ที่ครึ่งเดียวนะครับ พอครึ่งเดียวแล้วทีนี้ไอ้น้ำอ่ะครับเขาออกมาจากตัวเครื่องออกมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ เพื่อที่จะมาอัดออกจากหน้าเตานะครับ แต่เขาออกไม่ได้เพราะว่ามาคาไอ้ตรงนี้อยู่นะครับยางดำๆตรงนี้ครับเขาไม่เด้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งสปริงมันค้างนะครับ นี่นะครับ ค้างอยู่ลักษณะประมาณนี้ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ แล้วมีรูรูรูระบายไอ้น้ำนิดเดียวครับเนี่ยนิดเดียว ผมก็ทำการเอาสปริงนะครับ ออกมายืดนะครับ มายืดเพื่อที่ให้เขาดันกลับคืนขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ยางดำๆเห็นไหมครับ ผมเปิดออกมานะครับ มันเจออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับ ปิดหัวรูตรงนี้ไว้นะครับพอปิดหัวรูนะครับ ไอ้น้ำจากตัวเครื่องนะครับต้มหม้อต้มนะครับ มาเข้าไอ้ จุดนี้นะครับพอมาเข้าจุดนี้แล้วก็ปล่อยออกตรงนี้นะครับ ปล่อยออกตรงนี้แล้วก็มาเข้าที่หน้าเตานะครับ ผม เขายางตรงนี้มันไปขวางอยู่นะครับ พอไปขวางแล้วทีนี้ไอ้น้ำมันก็ออกไม่เต็มที่นะครับ ผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คือจุดนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ ผมก็ทำการยืดสปริงแล้วนะครับ ผมแล้วเดี๋ยวผมไปทำการต่อคืนเข้าไปก่อนนะครับ ผม จะมาลองดูว่าไอ้น้ำจะออกเหมือนเดิมไหมนะครับ จากที่เราประกอบตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาลองดูนะครับ ว่าไอ้น้ำจะออกไหมนะครับ ผม แล้วมันจะมีเสียงดังอืดๆอีกไหมนะครับ ผม นี่นะครับ ไม่มีเสียงอืดอืดแล้วนะครับ นี่นะครับผม ไม่ออกไม่มีเสียงอืดอืดแล้วนะครับ เราจะมาลองรีดดูนะครับ นะครับไอ้น้ำก็ออกปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผมออกแล้วนะครับใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับเตารีดที่บ้านนะครับมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ ถ้ามีปัญหาไอ้น้ำไม่ออกตันหรือว่าเป็นอะไรนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรติดต่อเลยนี้เลยนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับอันนี้เป็นเพจนะครับเพจ Facebook นะครับจะเป็นช่างเก่งซ่อมจักรเย็บผ้านะครับผมแต่ถ้าเป็น YouTube นะครับ YouTube ก็จะเป็นช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับสามารถติดต่อสอบถามหรือคอมเมนต์มาได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับผม เราสามารถติดต่อสอบถามคุยกันได้นะครับว่าเตารีดที่บ้านเป็นแบบนี้หรือว่าจักรที่บ้านเป็นแบบนี้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่าพอจะซ่อมหรือแก้ไขอะไรเบื้องต้นได้ไหมนะครับผมผมก็จะบอกแก้วิธีแก้ไขเบื้องต้นให้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ลูกค้าก็ยกมานะครับผมผมก็จะ ทำให้นะครับ นะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้การซ่อมเตารีด Philips นะครับผม รุ่นนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับก็ ใช้งานดีเหมือนกันนะครับผมความร้อนเราก็สามารถปรับได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม อ่าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ